นี้มองกันในภาพรวมนะคะผลกระทบที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวและคลื่นยักษ์ซึนามิพัดถล่มญี่ปุ่นนั้นทำให้ผู้ประกอบการของไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ประกอบการส่งออกได้รับผลกระทบค่ะเพราะฉะนั้นทางสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยจึงมีการนัดหารือกันกับ เจ โทร และ เจ ซี ซี ในช่วงบ่ายวันนี้เพื่อที่จะหาแนวทางในการให้ความช่วยเหลืออุตสาหกรรมในญี่ปุ่นต่อไปส่วนทางด้านของอุตสาหกรรมไมซ์ในเวลานี้อยู่ระหว่างการประเมินผลกระทบทางด้านการท่องเที่ยวส่วนความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นบ้านเราค่ะก็ไม่หวั่นในวันนี้ดัชนียังคงพุ่งขึ้นสวนทางตลาดหุ้นอื่นๆในภูมิภาค นายพยุงศักดิ์ชาติสุทธิผลประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าวันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีจะหารือร่วมกับองค์การส่งเสริมการค้าต่างประเทศของญี่ปุ่นกรุงเทพหรือ เจโทร และจากนั้นในเวลา สิบหกนาฬิกาจะหารือกับหอการค้าญี่ปุ่นกรุงเทพหรือ เจ ซี ซี เพื่อสอบถามถึงผลกระทบและการให้ความช่วยเหลือภาคอุตสาหกรรมในญี่ปุ่นโดยเฉพาะด้านอาหารและอุตสาหกรรมรถยนต์ ซึ่งขณะนี้ภาคอุตสาหกรรมของญี่ปุ่นต้องหยุดการผลิตและในบางพื้นที่ต้องปรับแผนการผลิตเพราะมีปัญหาเรื่องของระบบสาธารณูปโภคทั้งไฟฟ้าและน้ำที่มีใช้ไม่เพียงพอสำหรับผลกระทบทางด้านการส่งออกของไทยไปญี่ปุ่นที่จะมีการยืนยันและมีการยื่นหนังสือขอให้ทางธนาคารแห่งประเทศไทยขยายเวลา Packing Credit เพื่อเยียวยาผู้ส่งออกที่อาจจะมีการส่งสินค้าล่าช้าอันเนื่องมาจากภัยสึนามิสำหรับ Packing Credit นั้นเป็นสินเชื่อที่ทางธนาคารแห่งประเทศไทยให้กู้แก่ธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยเพื่อให้กู้ต่อแก่ผู้ส่งออกที่ส่งออกผ่านทางธนาคารพาณิชย์ณเวลานี้ยังไม่ได้มีการหารือการตามที่ผู้ประกอบการบางรายเสนอ ทางด้านนายอัครพลสรสุชาติผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการหรือสสปน.กล่าวว่าอยู่ระหว่างการประเมินผลกระทบจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวและสึนามิในญี่ปุ่นต่ออุตสาหกรรมการจัดประชุมและนิทรรศการหรือไมซ์ของไทยโดยนักท่องเที่ยวญี่ปุ่นถือเป็นกลุ่มคุณภาพและมีสัดส่วนถึงร้อยละสิบหรือ สี่หมื่น คนจากนักท่องเที่ยวกลุ่มไมซ์ทั้งหมดนอกจากนี้เหตุการณ์ดังกล่าวยังทำให้ต้องยกเลิกการประชุมสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมทั่วโลกที่เมืองซัปโปโรที่จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้ที่จะมีผู้แทนจากทั่วโลกมาโชว์ศักยภาพด้านการท่องเที่ยวในงานนี้ด้วยสอดคล้องกันกับนายวีรศักดิ์โคสุรัตน์ผู้อำนวยการสถาบันระหว่างประเทศเพื่อการค้าและการพัฒนาหรือ ไอ ที ดี กล่าวว่าผลกระทบด้านการท่องเที่ยวจะชัดเจนในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคมเพราะเป็นช่วงวันหยุดยาวของญี่ปุ่นจะเดินทางมาพักฟื้นเพื่อผ่อนคลายความตึงเครียดในประเทศไทยมากน้อยแค่ไหน ขณะเดียวกันทางด้านนายธนวัฒน์พลวิชัย คณบดีคณะเศรษฐศาสตร์ และผู้อำนวยการศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจ และธุรกิจของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยกล่าวว่า ภัยพิบัติในญี่ปุ่นจะกระทบต่อเศรษฐกิจไทยในระยะสั้น เนื่องจากภาวะชะงักงานด้านการลงทุน การส่งออกและท่องเที่ยว แต่คาดว่าจะไม่เกิน สามถึงหก เดือน สภาวะต่างๆจะกลับคืนสู่ภาวะปกติ ทางนี้ผู้ประกอบการไทยต้องติดตามสถานการณ์ของญี่ปุ่น ควบคู่กันไปกับสถานการณ์ในลิเบียและยุโรปที่เมื่อรวมกันแล้วจะเป็นปัจจัยที่ทำให้ตลาดหุ้นผันผวนอย่างหนักได้ สำหรับความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นไทยในวันนี้นะคะ ดัชนียังคงปรับตัวเพิ่มขึ้น สวนทางกันกับตลาดหุ้นส่วนใหญ่ในภูมิภาคที่กังวลกับเหตุการณ์ภัยพิบัติในญี่ปุ่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งดัชนีนิเคอิของญี่ปุ่นที่ร่วงลงรุนแรงถึง ห้าร้อยห้าสิบหกจุดศูนย์หก จุด แต่ที่ระดับ เก้าพันหกร้อยเก้าสิบแปดจุดสามเจ็ด จุดส่วนดัชนีตลาดหุ้นไทยปรับตัวบวกขึ้นมาเกือบ ห้า จุด อยู่ที่ หนึ่งพันสิบเอ็ดจุดแปดห้า จุด หลังจากที่การซื้อขายผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง ก่อนที่ในภาคเช้านะคะ ดัชนีตลาดหุ้นไทยจะปิดที่ หนึ่งพันสิบหกจุดหนึ่งสอง จุด บวกมาได้ เก้าจุดศูนย์หก จุด ด้วยมูลค่าการซื้อขาย หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาท ส่วนเงินบาทแข็งค่าขึ้นมาอยู่ที่ระดับ สามสิบ บาท สามสิบหก สตางค์ถึง สามสิบ บาท สามสิบแปด สตางค์ต่อ หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐ โดยเหตุการณ์ภัยพิบัติในญี่ปุ่นไม่ได้กระทบต่อค่าเงินบาท เพราะตลาดรับรู้ข่าวสารไปแล้วค่ะ